สายน้ำไหลริน สายลม โบกพัด ต้นไม้เอนไหว โกงกางเก้งก้างอย่างรากค้ำจุน คลื่นและลม
คุณค่าของป่าชายเลนมีต้นโกงกางต้นแสมเป็นดังกำแพงผ่อนกระแสลมแรงและบ้านของปูปลาที่ชาวเลอาศัยตามวิถีเรียงร้อยด้วยใจที่ผูกพันกับนิเวศในบ้านเกิดของนรธรหงทองอาศัยกวีเป็นสื่อสะท้อนประโยชน์ของป่าชุมชนที่ฟื้นคืนมาเกือบ สองพัน ไร่และส่วนหนึ่งกลายเป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติของการท่องเที่ยวชุมชนบ้านทุ่งหยีเพ็งหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศสำคัญตามแผนที่ท่องเที่ยวเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ ทางเดินศึกษาธรรมชาติระยะไม่ไกลนะคะแต่ว่าจะเห็นได้ทั้งสัตว์ป่าชายเลนไม้แสมไม้โกงกางหรือไม้ตะบูนดำค่ะที่ชาวชุมชนนิยามว่าใบไม้เปลี่ยนสีที่ทุ่งหยีเพ็งค่ะสะท้อนสมดุลของนิเวศที่จำเป็นกับวิถีชาวเลเกาะลันตาใหญ่ที่ต่อมาก็ได้ใช้ประโยชน์เพื่อการท่องเที่ยวชุมชนด้วยนะคะแต่ว่าที่ต่างกับการท่องเที่ยวทั่วไปก็คือความรู้ซึ้งที่จะรักษาค่ะ ปลายฝนต้นหนาวคือฤดูกาลที่ตะบูนดำหนึ่งในไม้ชายเลนที่มีมากในทุ่งหยีเพ็งจะผลัดใบส่วนหนึ่งปลูกเพิ่มให้เป็นสีสันจากป่าธรรมชาติดึงดูดนักท่องเที่ยว หลายปีมานี้บ้านทุ่งหยีเพ็งนำวิถีป่าชายเลนมาเป็นเสน่ห์ของการท่องเที่ยวชุมชนลัดเลาะจากคลองเชื่อมสู่ป่าและปากอ่าวด้วยเรือพายคายักเรือหางยาวและเรือแจวพื้นบ้านที่ในอดีตเป็นเรือขนไม้มาเผาเป็นถ่านอาชีพสำคัญของคนเกาะลันตาซึ่งหมาดด้าแสวงผลคุ้นเคย จวบจนหมดสัมปทานจึงทิ้งระยะกว่า สามสิบ ปีให้ธรรมชาติฟื้นตัวจากนั้นการเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่ส่งผลต่อความมั่นคงต่อวิถีประมงพื้นบ้านและเอื้อต่อการท่องเที่ยวหากการจัดการทำภายใต้ฐานทรัพยากรเดิม
เรามาเล่ใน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 เรื่องการทำการท่องเที่ยวนะครับในวิถี ชีวิตของเราเนี่ยเราไม่รู้จะเอาเลยมาทำเพราะว่านี่เป็นเรือแจวตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าเห็นแหละมันเป็นประวัติศาสตร์และเป็นบทเรียน ในการเป็นมาของของของหมู่บ้านนี้นะครับและเป็นวิถีด้วยคือเราได้บอกต่อเลยได้ว่า อ่าเราจะอนุรักษ์ นะครับอนุรักษ์ของกงเอาไว้กับฉันมันอย่างเรือตัวนี้เราก็อนุรักษ์ไว้พอเราอนุรักษ์ป่าไว้เร็วนะครับเลยแล้วก็อนุรักษ์เรือไว้กันเพื่อจะให้ลูกหลานนั้นได้เห็น
ในหมู่บ้านของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นบ้านที่อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่สุดนะครับแต่ละวันเนี่ยเราก็มีนักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาเข้าในเข้ามาในหมู่บ้านเรานี่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าชุมชนไม่ทำอะไรเลยเรื่องของการท่องเที่ยวนึกออกไหมครับ การเที่ยวมันก็เข้ามาอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเราไม่คิดไม่ทำอะไรเลยเนี่ย หนึ่งเรา เราเราจะจะสูญเสียด้วยนะครับที่เรามอง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า สู้เราทำเรื่องของการท่องเที่ยวควบคู่กันไปด้วยดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยนั่นแหละครับเรามองเรื่องฐานชีวิตการรักษาฐานชีวิตบวกกับเรื่องที่ จะต้องจัดการเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยควบคู่กันไปด้วยนะครับเพื่อที่จะเกิดความเกิดความสมดุล
จุดเปลี่ยนสำคัญของการท่องเที่ยวบ้านทุ่งหยีเพ็งมาจากความพยายามแก้ปัญหาที่ดินเปลี่ยนมือเป็นของนายทุนและอาชีพของชาวบ้านจากเดิมที่มีเพียงงานเกษตรมาสู่การท่องเที่ยวโดยชุมชนจัดการเริ่มต้นเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วนอกจากทำให้หมู่บ้านมุสลิมแวดล้อมด้วยป่าและทะเลยังคงวิถีของตนไว้ได้ยังเกิดการจัดการที่เป็นระบบจนได้รับยกย่องเป็นชุมชนท่องเที่ยวต้นแบบของจังหวัดนำกระบวนการวิจัยเพื่อท้องถิ่นโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกวมาร่วมวางแผนแม่บทจัดการหวังรักษาทะเลและป่าที่เปรียบดังบ้านหลังใหญ่หนุนวิถีผู้คนทุ่งเย็นได้ยาวนาน น้ำอ้อยจำจิตไทย พี บี เอส รายงาน